สวัสดีครับผมสำหรับ ตอนเย็นตอนค่ำของวันจันทร์วันนี้ครับผม ตอนนี้ก็กำลังเดินมุ่งหน้ามาสู่ สนาม ลานเซิร์ฟสเก็ตครับผม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เดินมา ในยามที่มันมีอากาศร้อน แล้วก็เดินมา ดูเด็กๆเขา ออกกำลังกายตามเคยนะครับผม แล้วก็เดินมาหาของกินด้วยครับ เดินมาหาของกิน ที่ร้านขายลูกชิ้น ร้านผลไม้ครับผมแล้วก็ ถือโอกาสได้ มา ดูเด็กๆเขา เล่นเซิร์ฟสเก็ตกันด้วยนะครับผม ในยาม ตอนค่ำคืนเพราะมันมีอากาศร้อนมากครับผม